บ้านแคปซูลแบรนด์ชาณา โฮม บ้านที่ล้ำสมัยเหมาะกับคนยุคใหม่ ด้วยดีไซน์ที่หรูหรากระจกโค้งมนสั่งพิเศษ และเป็นกระจกนิรภัยหนา 2 ชั้น ฟังก์ชันการใช้งานภายใน เป็นระบบไฟอัจฉริยะสั่งงานได้ด้วยเสียง มีม่านไฟฟ้าและซันรูฟไฟฟ้า สั่งงานได้ด้วยเสียงเช่นกัน ความพิเศษของบ้านแคปซูลนะคะ ถ้าไม่ใหม่ล่าสุดและไม่ดีจริง ไม่ฮอตไม่ฮิตขนาดนี้ เพราะการออกแบบและสั่งผลิตนะคะทำมาเพื่อคนรักสุขภาพรักโลกโดยตรง โดยบ้านแคปซูลแบรนด์ชาณา โฮมของเรานะคะ ขั้นตอนการผลิตนะคะ จะปลอดสารฟอร์มาลดีไฮด์ตกค้าง ผนังและฝ้าเป็นแผ่นอลูมิเนียมพ่นฟลูออโรคาร์บอน ทนแดดทนฝนไม่เป็นสนิมไม่ปล่อยสารเคมีระเหย และตัวแผ่นนี้นะคะ แข็งแรงทนทานไม่แตกลายงาทนแดดทนฝนจะจัด นิยมใช้กับตึกสูงระฟ้า เป็นวัสดุที่พรีเมียมทนทานและราคาสูงนะคะ ในท้องตลาดก่อสร้าง โครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหลังชุบกัลวาไนซ์ป้องกันสนิมได้ดีมาก ผนังห้องน้ำของเรานะคะจะติดตั้งด้วยคาร์บอนคริสตัลปลอดกลิ่นสารเคมี ปลอดสารฟอร์มาลดีไฮด์ตกค้าง ไม่ดูดซับความชื้น ลดการสะสมของเชื้อราและแบคทีเรีย ทนการกัดกร่อนของสารเคมี เป็นที่นิยมในบ้านที่รักสุขภาพนะคะ ทุกส่วนของบ้านแคปซูลแบรนด์ชาณา โฮมออกแบบมาให้ปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าบ้านที่ดีไม่ควรทำร้ายสุขภาพของคนที่อยู่อาศัยและโลกใบนี้สำหรับตัวผนังและฝ้านะคะ เราก็จะบุด้วยฉนวนกันความร้อนเพื่อควบคุมอุณหภูมิภายในบ้านแคปซูล
เพื่อ
ถ้าเทียบกับบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านแคปซูลเนี่ยเวลาเข้าไปเวลาแดดร้อนๆจะรู้สึกเย็นมากกว่าบ้านทั่วไปราคาและรายละเอียดจะอยู่ที่โพสต์ปักหมุดโพสต์แรก
ไป
ราคารวมติดตั้งและขนส่งให้ลูกค้าถึงหน้างาน พร้อมต่อระบบน้ำระบบไฟ แถมถังพักน้ำนะคะบ่อเกอะบ่อซึมติดตั้งให้ลูกค้าเสร็จสรรพ ดูแลโดยคุณโจเจ้าของบริษัทให้ลูกค้าทุกขั้นตอนตั้งแต่วันเซ็นสัญญา ตรวจงานให้ลูกค้าเองทุกล็อตควบคุมการผลิต และคุมงานการเทฐานรากให้ลูกค้าเองนะคะ ดูแลลูกค้าเองทุกขั้นตอนต้องแบรนด์ชาณา โฮมค่ะ